สวัสดีนะครับ ท่านแขก กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ผมชื่อนายสมานคุณากรไพบูลย์สิริ ท่านพิธีกรทั้งสองท่าน ผมขอเล่าประวัติ
อ๋อใช่ใช่ทำเนี่ย
ว่าทำไมเราต้องไปสร้างที่นั่น แล้วก็สาเหตุเพราะอะไรนะครับ ชื่อคุณนาวินเป็น
ไปออกแบบเนี้ยที่จะไป
ทหารก็ช่วงที่กำลังอยู่ในบ้านผมคุยกัน ผมก็ บอกคุณนาวินบอกว่า ผมอยากจะไปสร้างตำหนักพระสุพรรณกัลยาที่ใจเป็นผู้สร้าง อนุสรณ์สถาน
ไม่ต้องไม่รู้สิเดี๋ยวต้องถามหมอ
ตำหนักพระสุพรรณกัลยาที่เกิดแผ่นดินไหวในพม่า
ก็เรา
ผมกับเพื่อนๆก็รวมเงินกัน
ก็กาชาดอยากจะทำอีกสักที่ไหมให้เป็นของตัวเองอ่ะหรือยังไง
ส่งไปให้คุณดินเป็นสะพานบุญ นะครับเอาของมาแจก
หรือว่าจังหวัดเดียวกันก็ที่จริงจังหวัดเดียวกัน
ที่เกิดแผ่นดินไหว ที่มันละเล
กะ ผู้ว่าไป
ก็รวมๆทั้งหมดเนี่ยได้เงินไปทั้งหมด 700,000 กว่าบาทส่วนตัวผมเองกับ
ในไม่ อืม
ครอบครัวเนี่ยเราบอกได้เต็มปากเลยว่า เราทำโครงการนี้เราไม่มีผลประโยชน์แน่นอน สองเนี่ย
อืมก็ไม่เป็น
เราต้องการสร้างตำหนัก
ก็ไม่เป็นไร
ที่ทรงไทย
แต่ไม่เป็น
จะเป็นสถานที่
ก็ไม่เป็นไรอย่างนั้นอีอ้อยก็ตรงรู้ไว้ว่า
สถิตของพระสุพรรณกัลยาข้อที่สามเนี่ยที่ผมต้องการทำเนี่ยเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์
จังหวัด ใช้ อืม
ระหว่างพม่ากับคนไทยให้มีความเรื่องที่สี่ที่เราทำเนี่ย
อืม อืม เออถ้าอย่างนี้ก็อยู่ในภายใต้
เราทำเพื่อ จะพัฒนาวัดใจกะเลาะ
under ผู้ว่าไปเถอะอย่าไปถ้าอย่างนั้นอย่าไปนั่นแยกเลยเดี๋ยวมีปัญหาเออเดี๋ยวมีปัญหา
ซึ่งวัด ใจกะเลาะนั้นมาถึงปีนี้ อายุ 2,333 ปีนะครับ
เออแล้วเขาจะทำไหมล่ะคุณติ๋มอะเขามีความเขามี
สร้างหลังจากที่สร้างเจดีย์คนพม่านี่ศรัทธา พระนางเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับคนต่างชาติ
อืม จ้ะ
เพื่อให้
เออแค่
ใจกะเลาะก็ทาง
เออ
หรือว่าพม่าที่อยู่ในชุมชนก็ตามได้มีโอกาสนะครับได้โอกาสพัฒนาคุณภาพ
อืม ผู้ว่าเออ
แล้วสิ่งที่ล่าสุดนะครับ
ผู้ว่าเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วเออ
เราก็ไปคุยถึงว่าเราจะทำยังไง
เออใช่
ที่เราจะไปบวงสรวงที่จะสร้างตำหนักใหม่ย้ายพระนาง
เพราะว่าทุกวันนี้จังหวัดต่างๆที่เขาทำผู้ว่าแต่ละที่เขาอาจจะไปไม่ใช่เขาอาจจะมาไม่ใช่5
โดยตอนนี้เรามีสร้างตำหนักชั่วคราวนะครับพระนางนี่เราดูวันไว้ โดยที่ฟาเตอร์ดูวันไว้ว่า
ปีที่แล้ว
วันที่
เขาอาจจะมาเมื่อปีที่แล้ว
21 กรกฎาคมเนี่ย
ไม่เขาอาจจะมาเมื่อปีที่แล้วก็ได้
เราจะย้ายพระนางขึ้นมาโดยทำพิธีบวงสรวงนะครับแล้วเที่ยวนี้ผมก็ได้อาศัยคุณดาวินไปคุยกับประธานของเจดีย์ชเวงตะกองว่าเราขอบวงสรวงวันที่ 20 เดือนกรกฎาคมตำแหน่งที่ดีที่สุดคือตำแหน่งที่อธิษฐาน บนเจดีย์จะมีจุดหนึ่งสำหรับอธิษฐานนะถ้าท่านเคยไปเนี่ยจะรู้เลยเราจะไปบวงสรวงที่นั่นวันที่ 20 ส่วนวันที่ 21 เราจะไปบวงสรวงที่ใจกระเลาะพร้อมทั้งอัญเชิญพระนางเนี่ยย้ายจากที่เนี่ยไปอยู่ที่ชั่วคราวจนกว่าจะสร้างเสร็จแล้วก็ย้ายกลับมา โดยผู้ที่รับเหมาก่อสร้างเนี่ยใช้เวลา 9 เดือนใน การก่อสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดอยากจะไปร่วมงานนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆก็คงจะได้รับฟังข่าวจากคุณนายนะครับ งานนี้เป็นงานใหญ่ผมบอกเลยว่ามันเป็นงานที่มหัศจรรย์มากที่จะมีตำหนักไทยไปอยู่ในย่างกุ้งเพราะว่าวัดใจกระเลาะห่างจากตัวเมืองย่างกุ้งไปก็ไม่น่าจะถึง 20 กว่านาทีก็สิ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับ ว่าสิ่งที่พระนางทำให้เรา ในประวัติศาสตร์เนี่ย ผมว่าประวัติศาสตร์ไทยจะไม่เคยเอ่ยถึงพระนางเท่าไหร่ แต่เบื้องหลังพระนางทำอะไรหลายเรื่องอย่างในอยู่พม่านะครับเท่าที่รู้เนี่ยหลายหลายเมืองที่พม่าไปนะยังมีคนไทยที่ทำเรื่องขนมชั้นอะไรต่างๆในเมืองพม่าหลายหลายเมืองนะครับที่มันมี พระนางไปถ่ายทอดหรือไปสอนเอาไว้นะครับและเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วผมไปที่ฝั่งพม่านะครับท่าขี้เหล็กก็ครูบาบุญชุ่มก็มีการหล่อรูปของหลวงปู่แสงล่าแล้วก็ครูบาบุญชุ่มเองครูบาบุญชุ่มบอกกับลูกศิษย์ท่านหนึ่งว่า2 วันก่อนที่ผมจะไปพระนางสุพรรณกัลยามาหาครูบาบุญชุ่มแล้วก็มาบอกครูบาบุญชุ่มว่าดีใจมากนะครับที่มีคนมาสร้างตำหนักให้พระนางแล้วสร้างตำหนักครั้งนี้เนี่ยถ้าเสร็จมันก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยอะไรต่างๆจะดีขึ้นอันนี้เป็นคำบอกเล่าของครูบาบุญชุ่มนะครับก็เป็นนิมิตที่ดีนะครับผมเองนะครับก็เป็นตัวเล็กๆน้อยๆนะครับแต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจจากคุณอนายตบมือให้คุณอนายหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านปลัดคุณากรไพบูลย์สิริ